แม่แม่แม่มึงหันมายังหัน
ที่ที่มี
โอ้ยฟิลเตอร์
แก้วได้อยู่นะ แก้วให้ลูกไปเฮ็ดยังนั่น แก้ว
แล้ววันนี้จะหนีมั้คะ
เออ
อ่ะ ไหนแล้วเนี่ย เออไม่อยู่ไหนไม่
มันได้ยินเสียงวะ
อุ้ยพี่กล้วยมันขึ้นหลุดออกมา
ก็มันรู้มันอันนี้จะมันกันกัน
มีสนิทได้เลย
เออ
โอ้ยผลแบบทุเรศ
แล้วก็ทำ slow
เปลี่ยนแล้ว
ใช่ทำ slow ทำ slow ตอนที่ร้อนมันสลับ
ใช่ละ
ว่าเบิ้งว่าเบิ้ง
สวัสดีค่ะ ใช่ไหม สวัสดีคนดูทั้งหกท่านเลยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนภาพชัดเสียงชัด
พี่กุ้งอะไรนะวันนี้
ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ถ้าผิดตาเราคือเด็กครับซูซูกิ ผิดตาเราคือเด็กครับซูซูกิ
สวัสดีคนดูทั้งเก้าคนค่ะ
ผู้ใดทำเรา
เข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้
อ๋อไฟโชว์
ทุกคนค่ะ
โอ้
ดูอยู่ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ
สวัสดีค่ะ
เออ
เสียงชัดเสียงดังฟังชัดไหมคะ
ได้ไมค์มาใหม่ด้วยแหละ สวัสดีค่ะ คุณชนทิชานะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ
ทำหมดทีทำแกแต่
ทีมหนุ่มอุบล
สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ
เอามันคือ
เฮ็ดเอา
อ๋อแค่เราบอก
ค่ะ วันนี้ไม่มีแรงพาดูรถนะคะ เดี๋ยวเรามาปรึกษาหารือกันนะคะ ใช่แล้วเสียงดังฟังชัดอยู่นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เรามาจับเข่าคุยกัน
เซลเองก็ลำบาก ในหัวก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทั้งสี่ท่านด้วยนะ ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆด้วยนะคะ
ขออนุญาตแชร์ค่ะ
เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน ใช้ละนาเพจ
เขาอ่านเขามีกันเครื่องเดียวคนที่สองเครื่อง
คุยกัน กดไลค์กดแชร์แล้วค่ะ คุณชนทิชาขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะดีใจ
ขอบคุณที่เขา
ก็จะบอกว่ากูมาดูอะไรเนี่ย แคปชั่นบอกว่ากล้าเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนแต่ว่าเอามา แต่ว่าเอามาเกินเอามาเกิน
แต่ว่าผ้ามาเบิ่งเซล
ใช่แล้วนะคะ วันนี้มาดูเอ้า มาดูทีมขายของเรานะ
อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเปิดเปิดวาร์ปทีมขายของเรานะคะ นี่นะคะ ชอบคนไหนนะคะ อยากอยากเป็นลูกค้าคนไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ไปส่งรถอยู่
ใช่แล้วนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังมานั่งปรึกษาหารือนะคะเกี่ยวกับ
อยากได้มาสด้าอยู่ครับแต่เครดิตบ่ทันพร้อม
เฮ้ยไฟเหรอวะเนี่ย อะไรอะ
บุคคลพร้อมพร้อมเพื่ออะไรคะ
หมายถึง
ติดตรงไหนปรึกษามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาในเมนต์นี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าติดอะไรคะติดเครดิต
ติดเครดิตจ้า
เอ้ยมาเสียงยังกระดอกกระเดียค่ะ
เสียงยังเป็นเจ้าเสี่ยว
ลูกค้าติดปัญ
อุ้ยเห็นขาฉันด้วยขาฉันเข้ากันได้อีก ป้า
ติดปัญหาตรงไหนปรึกษาได้ในโพสต์นี้เลยนะคะ
ขาเขาขาเขากันไหนอีก ป้า เออฉันเพิ่งรู้ว่าขาฉันเข้าขนาดนี้ ตายแล้วตายแล้วค่ะตายแล้ว อ๋อที่ดูอยู่ก็คือมีแต่เรา
ใช่แล้วหนึ่งสองสามสี่
นี่ไง นี่อยู่อ้างคนพอดี
นี่ไงมีคอมเมนต์อยู่ สวัสดีมีแต่ผู้งามๆสวัสดีคุณธนากรนะคะ
ลูกค้าลูกค้าเกี่ยวลูกค้า
ลูกค้ามาค่ะลูกค้ามาค่ะ
ลูกค้าใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ลูกค้า
ได้ อ๋อพี่กุ้งพี่กุ้งลูกค้าค่ะ แมน
ไอ้กล้องว่าที่ไรโซสค่ะ
ลืมลืมไปว่าติดไม้ไม้เสื้อ
โอ้ยนึกว่าใครสวัสดีค่ะ
น้องแป้งมาช่วยชีวิตพี่กุ้งค่ะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยน้องแป้ง
ไป ไปไปเบิ่งรถ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการที่เสียเวลานะคะเราจะไปพาไปชมรถ กันนะคะ เต้นเพลงล่ำไต่ให้เบิ่งแบบนำ
อันนั้นนะนะนี่อีหยังเนี่ยเดินน้อย
ไต่
เห็นที่มันเห็นในติ๊กต็อกตอนนี้นั่น
อืม ไม่ไม่คุ้นเลย เจ้าเราจะไล่คันไหน แก้ว เบิ่งนี่ละเบิ่งนี่ละ
โอเค โอเค พอก็พอ ไม่ไม่น่าลาดปะ
อ่ะเราจะไปอยู่ไหน
แห้งสิเบิดสิสูกับบ่ม
อ่ายามเย็นของเรานะคะ
ี
ก็ยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามา
มีลูกค้ามาดูรถที่ร้านนะคะ
ดูรถนะคะ ใครที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านนะคะ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาได้นะคะเอาตังค์นี้ก็
ใช่แล้วค่ะก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านเลยนะคะ สวัสดีคนดูเจ็ดท่านนะคะเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใครมีปัญหาอะไรนะคะ หรือว่าติดตรงไหนนะคะ ก็สามารถปรึกษาเข้ามาในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรก็ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าใครอยากดูน้องฝนเต้นเพลงลำใจกดไลค์
เอามันเพลงอะไรลำใจ
โอ้ยเพลงดังใน TikTok จะตาย
หรือว่าฉันไม่ได้เขา TikTok มาหลายมือ สวัสดีคนดูทั้งเก้าท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือว่าเข้ามาแล้วก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ โอ้โหบอกผลเลย
เนี่ย
โอ้
นี่
เพลงอันนี้
เพลงนี้ถึง
มาสด้าผ่อนเท่าไหร่อะ
ไปไปขายรถซะ
เห็นมามานี่มานี่
<laughs> นี่อ๋อขั้นไหนก็แล้วเริ่มจากน้อยไปมากนะคะ
เอาไม่ อ่ะเริ่มจากมากไปน้อย
น้อยไปผ่อนน้อยไปผ่อนมาก
ไม้ก็คันเอออ่ะเริ่มจากคันสีดำก่อน
นี่ขั้นดำนี่
อ่ะ คันนี้นะคะ Mazda Mazda นะคะ Mazda ของเราที่ร้านมีสามคันนะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะขายอยู่ที่ใช่ละ
สองแสนเก้าพันบาทนะคะเครดิตดีดาวห้าบาทฝนฝนเทิบรถคุณหมอเนี่ย
ขายอยู่ที่สองแสนเอา
คันนี้นะคะดาวห้าบาทผ่อนอยู่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ เครดิตดีดาวห้าบาทผ่อน สามพันเก้าร้อย บาทจ้ะ
ใช่นะคะ
มาดูคันที่สองนะคะคันนี้
เดี๋ยวเขาบอกว่าติดเงินเดือนน้อยครับ
ไม่มีปัญหาค่ะเงินเดือนน้อย
เงินเดือนน้อยก็สามารถออกรถได้นะคะ
ใช่แล้วนะคะทำเคสผ่านเงินเดือน เจ็ดพัน ก็ทำเคสผ่านมาแล้วซื้อคนเดียวด้วยนะคะไม่อยากจะโม้เลยใครที่มีปัญหาตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยพี่เงินเดือนเท่าไหร่เคสหนูอะที่เคยทำนะเงินเดือน
โอ้
เจ็ดพัน แต่ว่าหนูทำเคสผ่านซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำ พี่เงินเดือนเท่าไหร่คะอ่ะเดี๋ยวพาคุณนี้มาดูมาด้าต่อ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมมา
คันที่สอง
คันที่สองกันนะคะ
คันที่สองนะคะคันที่สองคันนี้เป็นตัว
อ่ะ คันนี้ นะคะ
High Connect นะคะหนึ่งจุดสาม
ใช่
High Connect เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวท็อปสุดเลย คันนี้จะผ่อนอยู่ที่เครดิตดีจะดาวอยู่ที่ ห้า บาทผ่อน เจ็ดพัน ใช่ไหมฝน
ใช่ค่ะ
คันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเนาะ
คุณพี่ที่บอกว่าให้พาไปชมมาด้านะคะเงินเดือนหมื่นสองหรือเปล่า
โอ้พี่เงินเดือนหมื่นสองซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยผ่านฉลุยแน่นอน พี่เงินเดือนหมื่นสองซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำผ่านฉลุยแน่นอนนะคะ
นี่แหละค่ะสีนี้ผมชอบอ่ะ
โอเคไปพาห้าวเปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยว เราพาไปดูยั่วๆกันเลยนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสาม High Connect นะคะโอ้ล้อเบรกอสุขา
เป็นตัวท็อปมากเลยนะคะ ฟังก์ชันเยอะจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ
ตันตันตัน
แต่เดิม
ว้าวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะทุกคนคือคอนโซลคือเขาสวยมากนะคะมีหน้าจอภายในนะคะเป็นสีดำนะคะคันนี้
สวยมากเลยนะคะดุดันมากเลย
สภาพคือตั้งแต่เข้ามาวันแรกเลยคือสภาพแบบนางฟ้ามากเลยนะคะ
รถมือสองสภาพ่นางฟ้านะคะ
ใช รถที่เต็นท์หนุ่มอุบลของเรานะคะไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้นะคะเข้ามาก็สภาพแบบนี้เลยนะคะคือสภาพไม่มีขูดรอยขีดอะไรเลยนะคะ
สวยงามมากเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ล้อแม็กนะคะเฮียของเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะล้อแม็กใหม่ยางใหม่
แค่ลูกค้าไม่ติดเครดิตเข้ามาเดี๋ยวหนูดันได้ทุกเคสอยู่แล้วนะคะแค่ลูกค้าไม่ติดเครดิตแบ็คลิสต์ติดเครดิตบูโรเข้ามาเรื่องเงินเดือนไม่ใช่ปัญหาสำหรับหนูอยู่แล้ว
ใช่นะคะ
จบทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับใครที่ไม่ติดเครดิตนะคะเข้ามาหา
อ่ะกลับมาแล้ว
อ่ากลับมาแล้วนะคะได้ไหมคะพี่เงินเดือน
กลับมาแล้ว
เก้าพัน หนูดันได้อยู่แล้วพี่เข้ามาหาหนูได้ที่ร้านเลยนะคะเงินเดือน เก้าพัน ดันได้อยู่แล้วเข้ามาเลยจากเข้ามาเลยหรือว่าทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้เลยนะคะพี่คุณพี่ลิควิดนะคะทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้เลย
อ่านชื่อเขาถูกไหมนะ
ถูกคุณพี่ลิควิดทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้เลยนะคะเดี๋ยวน้องแก้วติดต่อกลับนะคะ
ลิควิดลิควิดอ่ะ
เงินเดือนเจ็ดพันยังดันผ่านมาแล้วเงินเดือนเก้าพันสี่สบาย
สบายนะคะ
สบายมากเลยนะคะ
อ่ะเรา
ต่อไปเอาพี่คนนั้นยังอยู่ไหมพี่คนที่ดูมาด้าล่ะ
อ่ะยังอยู่นะคะยังอยู่
อ่ายังอยู่อีกคันนึง
ไหนคะนึง
อ๋อคันนึงสีขาวมาด้าสามนะคะ
อ่ะพี่ที่ร้านเราพูดผิดที่ร้านเรามีมาสด้าสี่คันนะคะแต่ว่าคันนี้เป็นมาสด้าสามนะคะมาสด้าสามปีเลยนะปีสองพันสิบสองนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะคะคันนี้
จ้ะคันนี้เครื่องพันหกนะคะพี่เป็นตัวมาด้าสามนะคะ
คันนี้เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะยังไม่ได้อัปดงอัปเดตนะคะ
อ่านี่นะคะไปหน้าร้านต่อเลยมาด้าต่อไปนะคะผ่อนเท่าไหร่ครับอันนี้นะคะคันเมื่อกี้ผ่อนอยู่
อันนี้ก็มา
เจ็ดพัน นะคะเครดิตดีผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ
คันนี้นะคะเครดิตดีผ่อนอยู่เพียง เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะคันนี้
มาดูคันสีเทานะคะ
อันเดี๋ยวไปดูคัน คันต่อไปดีกว่า เดี๋ยวพาไปดู
คันสีเทาปี สองพันยี่สิบ นะคะ สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ สีเทา คันนี้เป็นปี
สีเทา
สองพันยี่สิบ นะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณพี่ค่ะ
เป็นตัวรุ่นตัว E นะคะ หนึ่งจุดสาม ราคาป้ายแดงอยู่สี่เอ้ยห้าแสนกว่าบาทนะคะเกือบหกแสน้
โอ
แต่วันนี้หนูบนคาร์เซ็นเตอร์ขายแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน พร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ ขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน พร้อมชุดแต่งรอบคัน เครดิตดี ดาวห้าบาท ผ่อนแค่
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน ค่ะ เครดิตดี ดาวห้าบาทผ่อน เจ็ดพัน นะคะทุกคนใครที่สนใจรีบโอนจองมาได้เลย แล้วก็ มาด้าสองคันสุดท้าย ตาดำพี่ดูมาด้าสองยังอยู่ไหมเนี่ย นี่นะคะมาด้าสองคันสุดท้ายของเรา เป็นตัว Hatchback นะคะห้าประตู Hatchback นะคะ คันนี้ เค ดี ดาวห้าบาทนะคะ เครดิตดีดาวห้าบาท ผ่อน ห้าพันห้าร้อย นะคะคันนี้เครดิตดีดาวห้าบาทผ่อน ห้าพันห้าร้อย นะคะ
เราบอกราคาต่ำไปหรือสูงไป
อาจจะเป็นคันนะ
อ๋อ
หัวซาเออไป อ่านะคะห้าห้าบาทเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ดีกว่าราคาน่ารักมากผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนประมาณ ห้าพันห้าร้อย เท่านั้นเปิดไปดูข้างในได้ไหมคะ
อ่ะป่ะป่ะป่ะ
อ่าคันนี้ผ่อนสบายมากนะคะ ห้าพันห้าร้อยชุดแต่งไปเลยรอบคันให้ไปก่อนสิ
จะเข้ายังไง
โอ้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 
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เกิดการขัดข้องทางสัญญาณนะคะ ว้าวนี่นะคะ Mazda สองโอ้ข้างในสวยมากเลยนะคะ ราคาถูกแต่ว่าข้างในเลิศหรูนะคะใครที่สนใจใครที่อยากได้ทักแชทมาเลยนะคะหรือว่าคอมเมนต์ชื่อเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
อยากผ่อน
ผ่อนน้อยดาวน้อยผ่อนสบายนะคะรถของเรา
ใช่ค่ะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ใช่หรอ
ปีนรถปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้สวยมากเลยเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Group Sport Hatchback นะคะ อึ๊บสำหรับใครที่ใช้ขนของบรรทุกของนะคะต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ แนะนำคันนี้เลยสวยมากนะคะ คุณพี่ที่ดูมาด้านวงแนะนำคันนี้เลยผ่อนสบายมากผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ว่าพี่ชอบแบบห้าประตูไหมนี่แหละห้าประตูแบบนี้สวยเลยนะคะ วู้แจ่มจะแดมแจ่มว้าวขอบคุณคุณพี่ธนากรนะคะที่ให้ข้อมูลป้ายแดงมาด้า หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน แต่เราขายแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะพี่
ใช่ค่ะ อ่ะตบมือตบมือ
พร้อมชุดแต่งให้รอบคันเลยนะคะ
อ่ะ
อ่ะมาดูหน้าร้านกันดีกว่าว่าหน้าร้านของเราจะเป็นอย่างไร
นี่คือบรรยากาศหน้าร้านของเรานะคะ รถแล่นสวนไปสวนมาอยู่นะคะ อีกจักหน่อยรถก็จะติดแล้วนะคะอ่ะเรามาดูคันต่อไป Honda Jazz นะคะคันนี้อ่ะ มันคือบทถั่วถึง
Honda Jazz นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบ สิบเท่าไหร่อะ
คุณพี่ที่บอกว่าดูมาด้าบอกว่าไม่ชอบครับชอบตัวสี่ประตู
สี่ประตู สี่ประตูก็ต้องคันข้างในเลยใช่ไหมคะผ่อนอยู่เจ็ดพัน
อ่าใช
กว่าบาท่นะคะ สวยมากเลย
ค่ะ
โอ้สวยมาก
ใครที่ชอบ Honda Jazz นะคะก็คันนี้เลยนะคะ Honda Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะคะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีจ่ายรับรถเพียง ห้า บาทนะคะผ่อนเพียง หกพัน เท่านั้นนะคะ Honda Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด แถมถ้าเครดิตดีนะคะรับไปเลยขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะออกรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ
ค่ะไปดูคันต่อไปกันนะคะ คู่หูของ Honda Jazz ก็จะเป็น Nissan Note นะคะ Nissan Note คันนี้ราคา สามหกเก้า นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เครดิตดีดาว ห้า บาท คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เอ่อ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเครดิตดีเราจัดดอกเบี้ยพิเศษให้เลยผ่อน ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ
ดอกเบี้ยพิเศษนี้ตลอดสัญญาไหมคะ
ใช่แล้วนะคะ ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญาสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะคะ แล้วก็ต้องจองในไลน์นี้ด้วย
ใช่ถ้าใครสนใจอยากโอนจองนะคะเริ่มต้นโอนจองเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ห้าร้อยบาทนะคะ
อ่ะหน้าตาเขาจะคล้ายเหมือน Honda Jazz
บาทนะคะ
อันนี้เป็น Nissan Note นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่ะหน้าร้านของเรามีแต่คันขาวๆอวบๆเลยนะ
ขาวจ้วค่ะ
ใครชอบสีขาวนะคะก็อย่าพลาดนะคะอ่ะคันต่อไปนะคะเป็นมิตซู แอทชาร์ดแอทชาร์ดแอททรา คันต่อไปนะคะเป็น
แอทชานะคะปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ดาว ห้า บาทผ่อน ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีดาว ห้า บาท ผ่อน ห้าพันสี่ร้อย บาทสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะคันนี้นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ
เป็นตัวรองท็อปของรุ่น่นะคะ
ใช
เป็นตัวรองท็อปของตัวมิตซูนะคะ จี แอล เอ็กซ์ นะคะ สวยหรูดูแพงนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด มาดูคันต่อไปนะคะมิตซูมิลาตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เครดิตดี ดาว ห้า บาท คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะคะ ใครที่สนใจต้องโอนจองมาแล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเราให้สำหรับคนที่เครดิตดี และคนที่เครดิตดีต้องโอนจองในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับโปรพิเศษดอกเบี้ยพิเศษดีๆแบบนี้ไป่
ใช ค่ะ อ่าคันต่อไปนะคะเป็น
ค่ะ
เชฟโซนิกนะคะ
เชฟบะนะคะ
เชฟบ้าไม่ใช่ อันนี้เป็นเชฟโซนิกนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ จดปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทนะคะ ราคาสดรถได้นะคะ ใครสนใจเชฟโซนิกก็
ใช่แล้วค่ะ
ทักมานะคะ
ใครตามหารถเงินสดแนะนำคันนี้เลยนะคะ ซื้อสดรถได้นะคะคันนี้ขาย สองแสนเก้าพัน
ใช่
บาท ซื้อสดรถได้เข้ามาคุยรายละเอียดได้ที่ร้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมชุดแต่งให้รอบคันเลยนะคะคันนี้
ใช่แล้วราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ รุ่นนี้ใครเข้ามารีบมาจับมาจองได้เลยนะคะ ไปดูคันต่อไปค่ะ วีออส ผ่อนสบายๆ
อ่าคันต่อไป จะดึง คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ รถปี สองพันสิบ นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เครดิตดี จ่ายรับรถเพียง ห้า บาท ผ่อนเพียง ห้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ ยังยังยังไม่พอนะคะ แถมยังให้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ นานสูงสุด สิบสอง เดือนเลยนะคะ
ตัวนี้นะคะเป็นตัว
ใครชอบ Vios นะคะก็
อี เอส ตัวท็อปสุดเลย
เอ่อทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ถามว่าอายไหม ก็ไม่นะคะ ก็รถเยอะดีนะคะ <laughs> อายทำไมคนเยอะแยะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในร้านกันดีกว่านะคะ ว่าในร้านเราเป็นยังไง
อ่ะ ใครที่ ว่าเต็นท์ของเราอยู่ตรงไหนนะคะ เต็นท์ของเราอยู่ที่ ตรงข้ามปตท.หนองบัวนะคะ ถนนชยางกูลนะคะ หรือว่าตรงข้ามกับมิตซูไทยยนต์สาขาหนองบัวนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็สามารถถามหาน้องแก้วนะคะ แล้วก็น้องฝนได้นะคะ หรือใครที่อยากแวะมาชมรถก็เข้ามาได้นะคะ แวะมาดื่มน้ำเย็นๆก่อนได้ค่ะ
ใช่แล้วนี่นะคะรถของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
สีฟ้าก็น่ารักนะคะ
ใครที่ชอบรถแต่งหล่อแต่งซิ่งนะคะ
ใช่
ก็ต้องแนะนำคันนี้เลย
คันไหน
นี่ไง
อ๋อ คันสีฟ้า
มิตซูมิลานนะคะ
โอ้ยได้ยินว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยนี่
ตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอส นะคะตัวนี้
ใช่
ท็อปแต่ว่ายังไม่สุดเรามีคันที่ท็อปสุดกว่านี้อีกนะคะ
เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ผ่อนเพียงสี่พัน
ใช่แล้ว
เท่านั้นนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ว่าคันนี้ผ่อนเพียง สี่พัน เท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถที่ผ่อนน้อยๆนะคะ ก็ คันนี้เลยนะคะ
ใช่นะคะผ่อนแค่ สี่พัน เดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปสุดกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เรารถสีเป๊ะๆเป๊ะๆไม่เป๊ะ <laughs> รถสีสวยๆโก้ๆแบบนี้เรามีให้ดูหลายคันเลยนะคะ
จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วน้องแดงน้อยของเรานะคะ
น้องแดง
น้องแดงน้อยของเราคันนี้เป็นตัวท็อป จี แอล เอส เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นมิลาดแล้ว คันนี้ตัวท็อปสุดยังไม่พอยังเป็นตัว limited นะคะ limited คือมีน้อย
ริมิฮะ
หายากนะคะ เป็นรุ่นที่หายากนะคะ จี แอล เอส Limited ใครที่สนใจต้องรีบจองแล้วนะคะ เครดิตดีดาว ห้า บาท คันนี้ผ่อนอยู่แค่ สี่พันเท่านั้นเองนะคะ
ใช่
ไปเถอะ
ฮะไปไหน
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่านะคะ ปิดร้าน
ผิดละอ่ะ
ปิดร้านอ่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ สิบแปดนาที ซึ่งเราสองคนก็กี่นาทีละ หมดเวลาทำการ
เรา หมดเวลาขายแล้วนะคะ
ยังร้านเราปิดหกโมงนะคะ แต่ว่าไลฟ์สดนี่เราจะแบบไปเก็บข้าวเก็บของช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นเด็กดีเนาะ
ใช่แล้วนะคะ เช็คเครดิตยังไงครับ เช็คเครดิตนะคะ ถือบัตรประชาชนมาที่ร้านค่ะพี่
ถือบัตรแค่ใบเดียวอะ
ถือบัตรประชาชนตัวจริงใบเดียวมาที่ร้านแล้วก็บอกว่าขอเช็คเครดิตครับ
เดินมาเลยค่ะ ใช่
เราก็จะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นลูกค้าแล้วก็จะ
ใช่
ติดต่อธนาคารให้มาเช็คเครดิตลูกค้าที่ร้านนะคะ เช็คฟรีตรงกันครับ
หึหึหึอ๋อหมายถึงเวลาเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อะไรอ๋อโอเค
ไม่ไงพูดพูดอะไรไปเมื่อกี้ลืมหมดแล้ว
อ่านะคะเช็คเครดิตก็ถือบัตรประชาชนมาใบเดียวนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านเรามีบริการเช็คเครดิตถึงบ้านนะคะ พี่ทิ้งชื่อเบอร์โทรหรือว่าทัก inbox ติดต่อน้องแก้วน้องฝนได้เลยนะคะ ถ้าพี่ตามมาจากไลฟ์สดนี้พี่ทักแชทแล้วก็บอกว่าตามมาจากไลฟ์สดน้องแก้วกับน้องฝนนะคะ
แก้ว
เดี๋ยวเราจะบริการลูกค้าเองเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่อยากได้รถใครที่อยากมีรถขับนะคะ ติดขัดปัญหาเรื่องอะไรทักมาปรึกษากันในแชทได้นะคะ
ใช่นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ซึ่งเบอร์โทรเราให้ไว้ที่
หน้าไลฟ์แล้วนะคะ
โพสต์ใช่หน้าไลฟ์นะคะ
ใครที่มาดูย้อนหลังก็ทักแชทไปติดต่อน้องแก้วน้องฝนได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะติดต่อเฟซส่วนตัวนะคะ เดี๋ยว
อ่าแจกเฟซไป
แจกเฟซนะคะ ขออนุญาตแจกวาร์ปนะคะวาร์ปของเราจะเป็นแบบไหน
อ่า
อ่าเอาน้องน้องฝนก่อน
ฮะกล้องหลังสิ
อ่าวาร์ปน้อง กล้องหลังแล้วนี่นะคะเป็นอ๋อ
เอาโกโฟกัส
นี่นะคะเป็นวาร์ปของน้องแก้วเองนะคะ ใครที่ติดต่อใครที่สนใจทักมาอยากเช็คเครดิตทักมาได้เลยนะคะ
อ่ะ
อ่าของน้องฝน
แจก แจกแจกวาร์ปนะคะอีกของอันนี้เป็นเฟซส่วนตัวของฝนนะคะ ใครที่สนใจรถนะคะ ก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะคะ ชื่อเฟซก็ง่ายๆนะคะ ก็ฝนแก้วตาเท่านั้น
พอจิตซับซ้อนให้เป็นแก้วให้เป็นฝนละบัดนี้
อ่าใช่
อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ไว้เจอกับพี่ตาลพี่กุ้งนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากลับบ้านแล้วนะคะ
ใช่ ลาไปแล้วนะคะ